ช่วงนี้เนี่ยข่าวของคนคลุ้มคลั่งเนี่ยเยอะจริงๆล่าสุดที่จังหวัดสมุทรปราการก็เจอครับอายุ หกสิบแปด ปีแล้วเขาคลุ้มคลั่งแล้วในมือของเขาเนี่ยถือถังแก๊สขนาดเล็กบอกว่าจะเผาบ้านตัวเองสุดท้ายต้องไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยกันควบคุมตัวครับ
โอ
เนี่ยค้รับ ผู้ชายคนนี้มีอาการก็คือยืนพูดคนเดียวนะครับอยู่ในบ้านของเขาเนี่ยแหละที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ และอาการของเขานอกเหนือจากพูดคนเดียวแล้วก็จะระแวดระวังกลัวว่าจะมีคนเข้ามาทำร้าย มีถังแก๊สใบเล็กตั้งอยู่ตรงหน้าพร้อมที่จะจุดไฟ
อื้อฮือ
คือเขาขู่อ่ะจอยเขาบอกอย่าเข้ามานะเดี๋ยวจะจุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วบ้านเป็นบ้านไม้ด้วย
อืม
แล้วชุมชนแห่งนี้บ้านแต่ละหลังก็สร้างจากไม้ กลัวครับถ้ามันพึบขึ้นมาเดี๋ยวมันจะลุกลามบานปลายสุดท้ายตำรวจก็ต้องเข้าไปเกลี้ยกล่อมนะฮะ เนี่ย และนี่คือวินาทีการเกลี้ยกล่อมพูดคุยกับเขา เห็นบอกว่าตอนที่เกลี้ยกล่อมกันก็ต้องเอาน้ำเนี่ยไปฉีดดับกองไฟที่บางจุดเขาจุดมาแล้วด้วย เนี่ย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 
อืมค่ะ
ก็กลัวว่ามันจะลุกลามบานปลายนะครับ สามสิบกว่านาทีเขายอมวางถังแก๊สลงแล้วก็เปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมครับ
ก็ไปลงที่ประจำวันนะแต่อย่าส่งผมลงไปบ้านนะก็ส่ง ไม่มีไม่มีครับพี่ ผมมาเนี่ยทางปัตตานีรู้หมดยะลารู้หมดครับเขาให้ผมมางั้นผมไม่มา
เนี่ยด้วยความเคารพนะฮะตอนที่เขาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ก็จับใจความไม่ค่อยจะได้เลยนะครับ จนสุดท้ายก็ต้องคุมตัวไปโรงพักนะครับ
อืมพาไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะส่งตัวรักษาที่ใช้คำว่ารักษาเนื่องจากว่าชายคนนี้เขามีอาการทางจิตค่ะ คือเครียดจากปัญหาครอบครัวนี่คือคำบอกของเขาส่วนไอ้อาการทางจิตเพื่อนบ้านทุกคนยืนยันหมดค่ะว่าชายคนนี้นะเขามาพักอาศัยอยู่ที่บ้านนี้คนเดียวมีอาการทางจิตเวชชอบหวาดระแวงว่าจะมีคนมาทำร้ายแล้วที่สำคัญเนี่ยเคยก่อเหตุแบบเนี้ย จุดไฟเผาบ้านตัวเองมาแล้วกันครั้งหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นโชคดีที่ชาวบ้านดับไฟไว้ได้ทันแต่ครั้งนี้เห็นอาการหนักไม่ไหวจริงๆเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
กล่องกระดาษมาจุด
อ๋อเขาเอากล่องกระดาษมาจุดตรงนี้เลย
แต่เมื่อคืนนี้มันบอกมันขู่กับนครนะน้าสาวอะว่ามันจะเผาบ้านทั้งหมด
อ่า อ๋อ ครับเขาเป็นบ่อยไหมครับแบบนี้
ผมเพิ่งครั้งนี้แหละ แต่ก่อนหน้านั้น
โอ้แบบนี้เพื่อนบ้านอยู่แบบหวาดระแวงนะครับ คือเรื่องของคนคลุ้มคลั่งนี่เยอะจริงๆนะ
อืม
พักหลังที่เราว่าข่าวให้ฟังกัน
ค่ะต้องฝากญาติมาช่วยดูแลด้วยนะคะ
เออ ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ